อะจู มังกรอยู่ที่ไหน ใคร ไหน อุ้ยเอียโดนลำโพงหลบหน้า อุ้ย โอ้โห มังกรอยู่นี่ เออนี่แน่ สวัสดีครับ กระผมชื่อ เดฟเฟเดริก นักล่ามังกรครับ เย โด สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันอีกแล้วนะฮะผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตัวละครใหม่กับ skin ทองเนาะ ซึ่งมีชื่อว่านักแต่งเพลงนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็น skin นักล่ามังกร เป็น skin ทอง เออเนาะ กูไม่รู้จะพูดซ้ำทำไม แต่ดูความสวยงามของเขาสิ อุ้ย มีพลังงานบางอย่างอยู่ในนี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หมดแรง นี่แน่ฟัน โคตรเท่ แล้วก็หล่อมากด้วยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้กัน ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือแพ้ หรือว่าเรารอดหรือไม่รอด โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอ๊ะ จะมีใครเข้ามาในห้องนี้ไหมนะ โอ้ อีห่าลืมเปลี่ยนตัว ไปเป็นอีฟิโอนาโกเมนเฉย โอเค นักแต่งเพลงอยู่นี่ เรียบร้อย จะบอกว่า ID นี้เป็น ID รองนะ <laughs> ที่เรามาเล่นเนี่ย เป็น ID รองนะฮะผม อุ้ย แมปโรงงานผลิตอาวุธนี่นะ โอ้โห ทำไมอยู่ที่นี่มีแต่ผีทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ๊ะ มันต้องมีคน อุ๊ย อีห่า อีเวน อีนางนั่นอยู่ที่นี่ แสดงว่ามันต้องมาแถวนี้ใช่ไหม โอเค นางไปทางนั้น เจอน้องเกรซครับผม เจอน้องเกรซ ไป ดูซิ skin สวยมากเลยอ่ะ โอ้ my god แต่ที่จะบอกง่ายๆคือว่ามี skin สวยๆอย่างนี้เนี่ย คือมันเล่นเป็นไหมเหอะ เล่นไม่เป็นหรอก ดูดิ เพราะเนี่ยเห็นปะ คือเวลา skill ของนางนะก็คือเป็นการดีด โน้ตนะฮะผมนะ แล้วเวลาแบบเราดีดโน้ตอย่างเงี้ย คือมันจะปั่นเร็วขึ้น ก็คือ skill check ของน้องเขาเนี่ยแม่งไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะผม <laughs> โอเค กด มีความแบบว่าเป็นออดิชั่นเบาๆ โอเค กดนี่ นี่ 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 อุ้ย เดี๋ยว มีผีมา อุ้ย แย่แล้ว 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 เฮ้ย โอ้โห 1 2 3 4 5 6 โอ้โห อีห่า น่ากลัวมาก อีเปรต อุ้ย นางไล่เราอยู่หรือเปล่าอะ ไล่เราจริงด้วย ยิบหายแล้วไง วาย วาย อย่ามานะ ไม่เอา อย่าตามมา ไม่ โอ้โห ล้มเลย อีเปรต <laughs> ยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยอ่ะ เอ้ย จะบอกว่าอีเกรซตอนนี้นี่คือแบบว่ามันเปิดเล่นให้ฟรีด้วยอ่ะ โอ้โห มิน่าเราทำไมมีแต่คนเล่นเกรซทั้งนั้นวันนี้ เยี่ยม แม่งเฝ้าด้วย มีการวางน้ำรอบๆเราด้วย อีห่า เพิ่งจะมารีวิว skin เอง มึงจะมาทำร้ายกูได้ยังไง อีเบสและอีพวกคนอื่นๆนี่แม่งก็ไม่มาช่วยกันเลยเหรอมึงเป็นบ้าหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวแต่ว่ามีคนมาช่วยว่ะป๊อกแป๊กเลยนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยนี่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 กันกูด้วยกันกูด้วยกันกูด้วยนี่เนี่ย ขอบคุณมากครับผมที่กันให้โอเค1 2 3 4เพิ่ม sprint ก่อนเอ้ยอุ้ยอีห่ากด sprint พลาดชิบหายแล้วไงมันยังไล่ตามเราอยู่ว่ะ โอ้ยเกรซมึงไปเอาคนอื่นเถอะกูขอร้อง โอเคอีไลคอยคุ้มกันเราอยู่ มาอีห่าน่ากลัวมากมันเราจะรอดแล้วนะ รอดหรือยังวะ โอเครอดแล้ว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 โอ้ยโอเคเอา ป๊อกแป๊กโดนว่ะ ป๊อกแป๊กโดนตรงนู้นนี่โอ้ไม่นะป๊อกแป๊กน่าสงสาร ผู้น่าสงสารป๊อกแป๊กผู้น่าสงสารเราต้องไปหาแบบว่าคนมาฮิวเราแล้วแหละเฮ้ยใครก็ได้มาช่วยฮิวนักล่ามังกรหน่อย วิตรงนี้โอเคตรงนี้เสร็จสักทีมาเดี๋ยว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 ฮิวกูหน่อย เยี่ยม โอ้มารากาเนเม อุ้ยเสียวหลังจังเลยครับผมอุ้ยเสียวหลังมากโอ้โหอ้าวอีห่านางขึ้นเฟส2แล้วเหรอเนี่ยอุ้ยไม่นะ โอเค ไม่นะปอกแป๊กขึ้นเฟส2แล้วด้วยแสดงว่าอีนี่มันเอาแบบว่า นั่นมาแน่ๆเลยเอาวาร์ปมาโอ้โหช่วยแบบไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย <laughs> ปอกแป๊กตายแล้วครับผมปอกแป๊กบอกว่าอย่าทำลายกูเหอะ โอ้ยชิบหายแล้วไง นางต้องมาเอาทางนี้แน่ๆดูทรงละ เราไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่า เฮ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ อุ้ย ผู้อย่างรู้ล้มแล้วว่ะ โอ้ยชิบหายละแต่เราก็ต้องไปช่วยผู้อย่างรู้นะเพราะว่าผู้อย่างรู้เขาเป็นคนที่แบบ อันนั้นด้วยเดี๋ยวขอปั่นไฟก่อนเอาอีห่าเครื่องช็อตอีก โอ้ยเดี๋ยว เลเวล2ทำไมมันเล่นยากจังวะชิบหายแล้วไงมันมาด้วย มันมาจริงด้วย ใช่ไหม อ๋อ โอเคนางช่วยทันนางช่วยทัน อย่าโอ้โหล้มเก่งเนาะล้มเก่ง อือ อือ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  อือ อือ อืออืออือ อือ อือ ตอนนี้กลายเป็นจังหวะเลยโอเคเอาเพื่อนกูล้มด้วยชิบหายแล้วไง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ มาแล้วผู้ยังรู้ฉันมาช่วยเธอแล้วฉันมาช่วยเธอแล้วอีไลคลาร์กรีบออกไปเร็วเข้าชิบหายแล้วไง วายเอา อีห่า โอ้โห นางไม่รอดแน่เลยว่ะ โทษทีนะ ชิบหายแล้วไงตานี้ไม่น่ารอดครับผมจังหวะนี้ เหลือ2คนแล้วอะ แย่แล้วไง เอ เอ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  ดูดิ ดูดิโอ้โห นี่ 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 นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่นี่ ชิบหายละนี่ นี่ นี่ จะไปช่วยอ่ะแต่มันเฝ้าอ่ะ นี่เนี่ย คือถ้าเล่นตัวนี้เนี่ยมีสมาธิอยู่นิดนึงโอเคนางกำลังว่ายมาหา ไปนี่ก่อนโอเค กดเฮ้ย1 2 3 4 5 6โอเคเรียบร้อย ไป เร็วมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วโอเคเรียบร้อย อุ้ยยอหนีก่อนหนีก่อนอย่าพึ่งโอ้โหตาแดงด้วยอีบ้าเอ้ย ผู้ลาบอกปากันเหนียวหลังอย่า มันตาแดงด้วยอย่าช่วยฉันนะ อีเปรตเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งช่วยดิอย่าเพิ่งช่วยเธอไม่จำเป็นต้องช่วยโอ้ยโอ้โห กูว่ากูตาย กูว่ากูตายแน่ๆกูว่ากูตายแน่ๆตาแดงขนาดนี้ตายแน่ๆนี่เนี่ยพังไม้ก่อนอีเปรตว้าอย่ากระโดดก่อนเฮ้ยโอ้โห ตานี้ไม่น่ารอด ไปไม่รอดแล้วแก ขอร้องพี่ครับปล่อยผมไปเถอะนะ ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมไปเถอะนะ อย่ามาโยมพงยอมแพ้ทำไมไม่ยอม เฮ้ยหลุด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 เฮ้ยหลุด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 เฮ้ยเจอท่อพอดีเจอท่อพอดีโดดก่อนครับอีเปรต อุ้ยอย่า อยู่ดีๆผมวิ่งมาเจอท่ออีเบต อุ้มมาเจอท่อเฉยเลยโอ้โห11,000แต้มเยอะมาก กดไลค์ทุกคนหน่อย อย่าวันนี้คือเล่นบงมาก เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่ากับ skin นักล่ามังกร skin นี้จะบอกว่าตานี้คือแบบเล่นเอ๋อแดกมาก โอเคครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอยากให้เล่นตัวอะไรอีกก็ขอกันมาเลยเนาะ